นี่ นี่ อืม อืม ฮะ ใช่ไหม ใช่แล้ว มา
โดนแล้ว
ตั้งแต่ตีกบมาก็มีกบ
โอ้ยโดนดูดโอ้โห ดูดใต้น้ำเลย
ดูเลยเหรอ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบผม Chen คนล่าฝัน ที่อ่างเก็บน้ำแม่สูง เช่นเคยครับ โอ้โหกว่าจะยกเรือลงมาเสร็จนะหอบ โอ้โหสูงมากยก สันอ่างลงมาป่าหินล้วนๆหอบเลยนะครับ ตอนนี้ก็สายเลย โมงกว่าละ โอ้โหไม่เจออากาศหนาวเลยกว่าจะขนของเสร็จแย่เหนื่อยเลย แต่ก็ ลุยนะครับสายลุย <laughs> โอ้ใครจะมาบ้ายกเรือเหมือนผมไหมเนี่ย ยกจากหน้าอ่างลงกัน สุดๆสายลุยนะครับวันนี้ยังไม่เจอเลยเนี่ยปลาจิบ อากาศดี หมอกบางๆเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับ ตีจิบผิวน้ำมันก่อนยามเช้า ก็ตามด้วยเหยื่อปัก ไปลุย มีจิบหรือเปล่ามันมีจิบหรือเปล่า
ใช่ไหม ใช่แล้วนะ มา
โดนแล้ว โอ้โหหมายแรกเลย ลงดีมาก เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คือหลุด
ไม้แรก ยามเช้าครับ โอ้โหจิบขึ้นมาตัวแรกเลยนะ เห็นจิบตัวแรกเลยนู่นตัว จิบตัวแรกเลยนะครับลงมา กัดเลย โอ้โหจังหวะมันได้นะนี่ คันนะครับ G-Max Wolf เวท12 25เต็นดีๆ เบาน้ำหนักเบานะครับคันนี้เส้นดีมากแล้วสีสวยมาก เร็วๆนี้พบกันแล้วก็ลอก G-Max กัปตันครับ แล้วก็สาย PE G-Max ถัก8+1 PE 3สายฟลูคาร์บอน60 ปอนด์ของ G-Max มาดูเหยื่อกันนะครับ อ้วนตบเลย อ้วนมาก อ้วนมากเลยตัวนี้ เพิ่งเห็นจิบตัวแรกเลยนะตีใส่กัดเลย สี แรง แรงดีมาก สีสวยนะครับปลาออกเขียวๆนี่ สุดยอดครับกบ กระโดดครับกบกันลมตัวนี้ เป็นเบ็ด 5O นะเข้าเงียงเดียวก็ทะลุ มิดเต็มเงี้ยงโอ้โหฝากผลงานไปด้วยครับกบกันลม สุดยอด ของมันต้องมี โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ โอ้โหจิบเย้ยโอเคครับ แต้มต่อไปกัน นู่นก็มี
เดี๋ยวโอ สองตัวตรงนี้มันสลับกันขึ้น นี่ นี่
โดนตัวอีกแล้วโอ้โหอยากไปหัวเลย โอ้โห ติดหน้าเรือเลยนะครับ
เดี๋ยว
เป็นโดนเลย กบกันลมเนี่ย กบกันลม เรียบร้อย แต้มที่สองโอ้โหไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันเป๊ะ
ลูกหมูชัดๆ
อ้วนตุ๊บ โอ้โหนี่ครับคันจีแม็กวูฟ สุดยอด
สองไม้สองตัว
สองไม้สองตัว โอ้โหมันจิบห่างตัวนะแต่จิบปุ๊บกัดเลย สุดยอด อยู่ตับเลย นี่นะครับ กบกันลม สุดยอด โอ้นี่นะอ้วนมากปลาที่นี่ ไซส์แบบโอ้โห แบบเหมือนปลา short body นะ สุดยอดสมบูรณ์มากครับ
ม่วง
ของมันต้องมี
ออกม่วง
กบกันลม สุดยอดฝากผลงานไปด้วยครับ แต่ตอนนี้มือแตกเลย ตัวอะไรวะ โอ้โหมันสะบัดยังไงมือแตกได้เนี่ย
เลย
โอเคเดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับ
โอ้ยไปโดดหนีมันอีกแล้ว
กระโดดหนีป่า
<laughs>
โอ้ โหนี่เหนื่อยกันเลยจะรีบไปไหนเชน โอ้รีบกระตุกไม่ทัน้มันอะแม่งโดดหนีเลยอะ
โอ ย
โอ้โหป่าแม่งจิบโคตรเนียนอะ
ใส่แล้วนะโป้มเลยนะ
เออ
โอ้ย
กระตุกหนีป่าคิดดู
กระโดดหนีปลาเลย
ลืมนึกว่าเป็นเฟนซิลเคาะเอาเอง พลาดเลยโอกาสทองเลยแล้วเยอะชัดเจนเลย คิดตัวกว่านี้เหรอ
หรือว่าต้องตีห่างกว่านี้อีก <laughs> ฮะ มาตามมาอยู่ตาม
แม่งโหด ซ้ำ
มา
หมาน่ะนูนมาน่ะ โอ้โห ไม่โดนอ่ะ ขนลุกเลย ตายเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยจิบอย่างเงี้ย
เล่นซะ
จิบแม่งโคตรเนียนอะยิบขึ้นมาเบาเองอะ หมดเล่น หมดเล่น บอกอะ วันไหนมันไม่ได้ปลาจริงนะพี่ติดพี่เล่นเล่นจริง <laughs> เจ้าป่ามัน ไอเราก็เยอะตึงตึงกูได้หลายตัวแล้วนะ มันเล่นนั่นแหละ พอปลาหลุดปุ๊บน่ะ กูได้หลายตัวพกก็ปล่อยมาเองบอก ผมยังไม่ได้อะพี่เหมือนกันอะ
อื้อหือ
โดน
อื้อหือ
โดน มีจิตอย่างนี้ ไม่รอดหรอกไม่ได้ จิตแม่งโคตรเนียนเลยหัวตัวโอ้โหกดกดกด กดกดกด จิกอย่างนี้ก็พุ่งใส่สิครับ โอ้โห เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้ม โอ้ไซส์มาตรฐานชายไทย สุดยอด นี่เลยของมันต้องมีครับคันนี้เร็วๆนี้พบกัน G-Max วุบ สุดยอด รอก G-Max กัปตันครับสาย PE G-Max ถัก8+1 PE 3สายฟลูคาร์บอน 100% ของ G-Max ลองเปลี่ยนสี หลุดพอดีเลย ลองเปลี่ยนสีนี่เลย กบกันลม สีอะไรก็กัด อยู่ที่แอคครับ สีอะไรก็กัด สีเขียวตัวนี้พุน ตัวนี้ ทะลุแก้ม ทะลุหัวบนเลย เล็กเบ็ด 5O นะครับ นี่เลย ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบกันลม ของมันต้องมีฤดูกาลปลาจิบปลาป่าปลาคอกได้หมด โอเคเดี๋ยวชมตัวต่อไปครับ
ไม้แรกหัก ไม้สองมอง
ไม่สามติด อะไรมา
ฮะ
เดี๋ยวผมคิดอะอะไรมาก็ไม่ถูกไม่หรอกหายแล้วบ้านกูพังหมด
<laughs> แต่ตีกบมาก็มีกบก็นี่แหละ
อุ้ยโดนดูดโอ้โห ดูดใต้น้ำเลยเนี่ย
ดูเลยเหรอจิบไหม
ตกปุ๊บ ตก
จิบ
จิบนิดนะ
หรือว่าอะไร ฮะ
จิบดิ แม่งดูดใต้น้ำเลย
จิบกระตูด
โอ้โห โดน จิบปุ๊บอะพอเหยื่อตกมันดูดเลย ไม่ต้องขึ้นน้ำเลยเหยื่อบอกแล้วสีมัน สีมันดึงดูด เหยื่อสวิงอีก
อยู่สวิงอีก ฮะยก
โอ้สวิงขาดอีก วันนี้สุดยอด โอ้โหตัวนี้นะครับ มันจิบขึ้นมานิดเบาๆเองนะชายป่าเนี่ย ผมเห็นผมตก ตีตกแปะเดียวแค่นั้นแหละ กำลังจะยกคันเอาเหยื่อขึ้นโอ้โหดูใต้น้ำปึ๊กเรียบร้อย นี่ครับคัน G-Max วุบ ลอก G-Max กัปตัน พบกันเร็วๆนี้ โอ้โห สุดๆวันนี้ นี่นะสวิงขาด โอ้โห กบกันลม
มีพักมันพวกนั้นมั้ง
ยัง ไม่ทันจะขึ้นน้ำก็ดูดใต้น้ำ โหดจัด กดขาก่อน
เจ้าถิ่นไล่อีกแล้วป้องแล้ว
จะถิ่นเบสอ่ะ นี่ครับ กบกันลม โอ้ มันแรงมาก สีเขียวสีอะไรก็กัดครับ สีก็ดึงดูด ไม่ต้องเหยื่อไม่ออกแอ๊กก็กัดได้สุดยอด ปลาจิบ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับ กบกันลม ครับก็ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ ตีจิบ ด้วยกบ กันลมนะ ก็พอได้สนุกนะครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ยกเรือขึ้นดูนะครับโอ้โหสูงด้วยเดี๋ยวขนของหลายรอบเดี๋ยวรอน้องๆมาช่วยหลายคนนะครับดู มันสูงมากแล้วมันก็ชันมาก เพราะว่าเขาปิดประตูนะทางเข้าเข้าไม่ได้ต้องยกเรือขึ้นไปบนนู้นนะครับต้นไม้ใหญ่ข้างบนนู้น ก็เดี๋ยวรอน้องๆมาช่วยนะครับ ดูนะ โอ้ยกขึ้นสองคนไม่ไหวแน่ ก็เดี๋ยวน้องๆกำลังมาแล้วเดี๋ยวขนของรอเลย โอ้โหวันนี้ก็พอได้สนุกพอได้มันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ทริปหน้าทริปนี้ก็ ฝากกด ติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปตกปลาที่ไหนกันต่อ คอยติดตามรับชมนะครับ bye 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 bye
ฮะ ตาย